ในปัจจุบันนี้เริ่มมีการนำเทคโนโลยี RTK มาประยุกต์ใช้งานในด้านต่างๆ อย่างกว้างขวาง เพื่อระบุตำแหน่งที่มีความแม่นยำสูง โดยมีสถานีฐานหรือ Base Station ที่รู้ตำแหน่งอย่างแม่นยำ ส่งข้อมูลการแก้ไขพิกัดไปยังอุปกรณ์เคลื่อนที่หรือ Rover แบบเรียลไทม์ ทำให้อุปกรณ์เคลื่อนที่สามารถระบุตำแหน่งได้ในระดับเซนติเมตร มีการใช้งานในหลากหลายอุตสาหกรรม เช่น งานสำรวจที่ดิน การเกษตร การก่อสร้าง และการบินโดรน แต่ในปัจจุบันนี้ยังไม่มีระบบที่มอนิเตอร์หรือแจ้งเตือนประสิทธิภาพของสถานีฐานที่ผู้ใช้งานเลือกใช้ว่ามีประสิทธิภาพ ณ เวลานั้นมีความคลาดเคลื่อนของการระบุพิกัดมากน้อยเพียงใด ทางเราจึงได้พัฒนาระบบวิเคราะห์ความคลาดเคลื่อนในการคำนวณตำแหน่งแบบสัมพัทธ์พร้อมการแจ้งเตือนแบบทันทีขึ้น ในส่วนของอุปกรณ์ของเราจะใช้ GNSS Antenna ในการรับสัญญาณดาวเทียม พร้อมกับรับข้อมูลค่า Correction จาก Base Station โดยใช้ Receiver รับข้อมูล แล้วส่งไปประมวลผลต่อที่ NUC จากนั้นทำการส่งข้อมูลเข้าไปใน Database เพื่อแสดงผลลัพธ์บนเว็บแอปพลิเคชัน
ในส่วนของเว็บแอปพลิเคชัน จะมีการแสดงผลค่าความคลาดเคลื่อนของแต่ละ Base Station ที่ Rover Station คำนวณได้ในรูปแบบตาราง และมีกราฟแบบ Time Series แสดงแบบ Real Time ส่วนต่อมาในส่วนของการรับสมัครการแจ้งเตือน ผู้ใช้สามารถเลือก Base Station และค่าความคลาดเคลื่อนที่ต้องการรับการแจ้งเตือนได้ และในหน้านี้ผู้ใช้สามารถดาวน์โหลดข้อมูลย้อนหลังได้ โดยจะมีกราฟแสดงตัวอย่างข้อมูลที่ผู้ใช้ต้องการดาวน์โหลดอยู่
หลังจากที่ผู้ใช้งานได้รับชื่อของ Topic กับ Server ผู้ใช้งานสามารถเปิดแอป NTFY แล้วทำการกรอกชื่อทั้งสอง โดยทำการกรอกชื่อเซิร์ฟเวอร์ในตั้งค่าก่อน แล้วทำการเพิ่มชื่อ Topic ในหน้าหลัก จากนั้นผู้ใช้งานสามารถรอรับการแจ้งเตือนได้เลย และสามารถดูประวัติการแจ้งเตือนได้ในแอปพลิเคชัน